ค่าใช้จ่ายโอนบ้านณกรมที่ดินกันครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเสียอากรแสตมป์แล้วเราจะไม่เสียภาษีธุรกิจจำเพาะครับ หรือถ้าเราเสียภาษีธุรกิจจำเพาะแล้วเนี่ยอากรแสตมป์เราจะไม่ต้องเสียนะ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับกูรูทอล์คคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย วันนี้เรามาถึงหัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งนะครับว่าการที่เราไปโอนบ้านโอนที่ดินหรือโอนคอนโดที่กรมที่ดินเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ หลายๆ คนคงเคยได้ยินทั้งค่าโอนค่าจดจำนองหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นณกรมที่ดิน แต่ในความจริงแล้วค่าใช้จ่ายเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันอย่างละเอียดในแต่ละตัวเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอแยกประเภทของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นณกรมที่ดินก่อนนะครับเมื่อเราทำการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับเราจะต้องไปทำการโอนณกรมที่ดินครับซึ่งกรมที่ดินก็แบ่งเป็นตามเขตเขตเขตแล้วแต่พื้นที่ที่เราตั้งอยู่นะฮะซึ่งวันโอนณกรมที่ดินเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครับซึ่งค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับจะแบ่งได้เป็น 5 ตัวครับนั่นก็คือ 1. ค่าโอน 2. ค่าจดจำนอง 3. ค่าอากรแสตมป์ 4. ค่าภาษีธุรกิจจำเพาะและ 5 ค่าภาษีเงินได้ครับเดี๋ยวเราลองไปไล่ดูทีละตัวกันเลยครับค่าใช้จ่ายตัวที่ 3 ครับค่าอากรแสตมป์ในกรณีที่เรามีการซื้อขายบ้านที่ดินคอนโดในนามบุคคลธรรมดานะครับซึ่งทรัพย์ต่างๆที่ผมพูดมาเหล่านี้เรามีการถือครองมาเกินระยะเวลา 5 ปี หรือมีชื่อในทะเบียนบ้านมากกว่า 1 ปีนะครับไม่ว่าจะกรณีใดกรณีหนึ่งนะถือครองมา 5 ปี หรือมีชื่อในทะเบียนบ้าน 1 ปี เราจะเสียค่าอากรแสตมป์ครับโดยอัตราค่าอากรแสตมป์จะคิด 0.5% ของราคาประเมินกรมที่ดินครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบ้านที่เราทำการซื้อขายเนี่ยมีมูลค่า 1.8 ล้านบาทนะครับและเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแล้วครบ 1 ปีนะครับเราจะต้องเสียค่าอากรแสตมป์เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นเอา 1.8 ล้านบาทเนี่ยมาคูณกับ 0.5% ตัวเลขที่ได้ออกมานั่นก็คือเราจะเสียค่าอากรแสตมป์ทั้งสิ้น 9,000 บาทครับตัวที่ 4 คือค่าภาษีธุรกิจจำเพาะนะครับเมื่อเราทำการซื้อขายบ้านคอนโดที่ดิน หรือได้รับทรัพย์สินเหล่านี้มาด้วยการมรดก หรือจะได้รับมาด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่เรายังถือครองไม่ครบ 5 ปี หรือว่าเรายังไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านครบ 1 ปีเนี่ยเราจะต้องเสียภาษีธุรกิจจำเพาะตัวนี้ครับจะเห็นนะครับว่าเงื่อนไขจะแตกต่างจากค่าอากรแสตมป์อย่างชัดเจนเลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเสียอากรแสตมป์แล้วเราจะไม่เสียภาษีธุรกิจจำเพาะครับหรือถ้าเราเสียภาษีธุรกิจจำเพาะแล้วเนี่ยอากรแสตมป์เราจะไม่ต้องเสียนะโดยค่าภาษีธุรกิจจำเพาะเนี่ยจะคิดอัตราอยู่ 3.3% ของราคาประเมินกรมที่ดินครับยกตัวอย่างเช่นนะครับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่เราทำการซื้อขายเนี่ยมีราคาประเมินกรมที่ดินอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะฮะและเรายังถือครองไม่ถึง 5 ปี เพราะฉะนั้นภาษีที่เราต้องเสียคือภาษีธุรกิจจำเพาะนะครับแต่อากรแสตมป์ไม่เสียนะครับเพราะเราตกอยู่ในเงื่อนไขนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราเอา 2 ล้านมาคูณ 3.3% ครับเราจะได้ตัวเลขออกมาว่าค่าภาษีธุรกิจจำเพาะที่เราต้องเสียเนี่ยคือ 16,000 บาทนะครับจะเห็นได้ว่านะครับภาษีธุรกิจจำเพาะเนี่ยจะมีการคิดอัตราที่สูงกว่าค่าอากรแสตมป์อยู่มากนะครับหลายเท่าตัวเลย 3.3% กับ 0.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยทริคเล็กๆสำหรับคนที่จะทำการซื้อขายบ้านหรือมีการวางแผนว่าจะขายบ้านในอนาคตนะครับผมขอแนะนำให้คุณย้ายชื่อเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านให้ครบ 1 ปีก่อนและคุณจะไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจจำเพาะตัวนี้ครับหลังจากที่เราอธิบายกันมาทั้งหมดแล้วนะครับถ้าใครยังงงอยู่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเลยเพราะจริงๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวเลขเหล่านี้กรมที่ดินเขาจะคิดคำนวณให้เราเพียงแต่ว่าที่ผมนำมาพูดในวันนี้เพราะผมอยากให้ทุกคนน่ะคิดคำนวณเบื้องต้นได้เป็นก่อนเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อที่เราจะสามารถเตรียมความพร้อมในทั้งเรื่องการจัดการเงินหรือเงินสำรองของเราให้พร้อมก่อนทำการไปโอนนะฮะมันจะได้ไม่กระทบกับแผนการเงินของเราในระยะยาวครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ถูกใจและชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับผมจะทำการอัปเดตมาตรการต่างๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และที่อยู่อาศัยให้คุณรู้ก่อนใครที่นี่ช่อง Guru Living ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมาทุกคลิปนะครับ